สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นของเราก็คือ9กับ1 5กับ3นะคะ90 91 93 95 97นะ10 11 13 15 17 19 113 391 553 915แล้วก็315เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะให้ดีก็เอา7มาใส่ตัวหนึ่งเนาะเลขคี่นะ ต่อไปสามัคคี สามัคคีเราแตก3เนอะเมื่อคืนนี้ แตกบนแตกล่างเนาะนี่สามัคคีของเราเมื่อคืนนี้ นี่5กับ8 6กับ9 50 51 53 57 59 80 81 82 85 86 89นะคะ581 579 697 679ก็ได้นะ684จับคู่ก็58 85 56 65 89 98นะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วยนะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ระวังมันจะสลับกันออกเด้อ689เราไม่ได้จับอย่าลืมจับด้วยเด้อ689นี่ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ